เฮ้ย อยู่จริง ulti ไปเลยแล้วกัน แล้วกดเปิด ยิง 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 โอ้โหถึง ยิง ยิงตาย โอเคครับ วันนี้อยู่ผม BasterST วันนี้ก็จะมาเล่น Celica นะครับ บวกไอเทมตีไกลนะ ที่เข้ามาใหม่ที่เซิร์ฟ beta โอ้โห บอกเลยว่าใกล้จะมีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาทดลองกันได้สำหรับตัว Celica นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการออกเป็นชิ้นแรกเลยนะ ต่อจากไอเทมรองเท้านะครับธนูตีไกลก็แล้วกันนะบวกกับ ulti ของ Celica ซึ่งแน่นอนว่าตัวของ Celica นี้เวลาเปิด ulti มันจะมีระยะการยิงที่ไกลขึ้นนะครับถ้าเรามาบวกกับไอเทมอีกก็จะไกลขึ้นไปอีกนิดหนึ่งไกลขึ้นนั่นแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวต้นเกมหาเงินไปก่อนนะครับ เพราะว่าไอเทมชิ้นนี้มันบวกหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นตีได้ความเร็วด้วยนะครับ หรือว่าจะมีอัตรา critical รู้สึกว่าจะเจอเคนเกือบทุกเกม ทั้งเคนฝั่งตรงข้ามและฝั่งเรา สี่ตัวข้างล่างจะสู้ไหวไหมดู กดไปก่อนนะครับ ยิงแรงอยู่แล้ว ถ้าเอลสูยิงโดนอะ ตาย ประมาณนี้ ชิ้นแรกนี่เลยนะครับ ไอเทม 2,000 ดักไว้ก่อนนะครับ พยายามวาง skill ที่2ไว้นะครับ เพราะว่าเราจะ <laughs> ดักเคนเนาะ มีตัวพลางตัวอยู่นะครับ คือหายตัวทั้งเกมอ่ะ หยิบ Celica มาก็ถือว่าใช้ได้ โอ้โห แล้วทีมเราไม่มีลม โอเค ได้เกาะ มา เดี๋ยวอีกสัก 2 นาทีน่าจะได้แล้ว มีแต่คนหยิบเอลสุมา ตายอะไรเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เดินมาดุ่มๆ เปิด ulti ยิงเลยครับ เห็นไหม เวลาเราเปิด ulti เนี่ยมันก็จะแบบไกลแบบนี้เลยนะ แต่ว่าถ้าเรามี ไอเทมธนูเพิ่มระยะอีกก็จะไกลไปได้อีกนะครับ คือแบบ โคตรคุ้มเลยไอเทมนี้ เลนบนนี้ก็ต้องสู้กับเร็วมาก โอเค ได้มาแล้วครับ ไอเทมสูตรพิเศษ เดี๋ยวรอมี ulti นะ จะใช้ดู เห็นไหมเวลาเราตีนี่มันก็จะมีแบบ critical เคนอยู่แถวนี้ ตรงกลางนี่มี2ตัว น่าจะแตกนะ อยู่ปะ เฮ้ยอยู่จริง อันตีไปเลยแล้วกันแล้วกดเปิด ยิงยิงยิงโอ้ถึงยิงยิงตาย เห็นไหม โคตรโหดมากอะไร ตาย <laughs> แค่เพิ่มระยะไปนิดเดียวนะครับแต่ว่ามันสำคัญจริงๆนะ ถึงจะเพิ่ม นิดเดียว อ้าวอะไรเนี่ย เคน เหมือนเขาจะอยู่นานเกิน อันติใช้ได้อีกรอบแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอะไรครับไอคอส โอ้โหตาย โอ้โหต่อเก่งจริงๆนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับไอเทมที่เราออกเป็นชิ้นแรก เดี๋ยวเรารอเปิดยิงอะไรก็ได้นะครับ น่าจะมีคนมาเคลียร์ แบทแมนเอ้ยไม่ใช่ดิเคนน่าจะลงมา นั่นไง มาแล้วครับ เปิดเลยแล้วกัน คอสอีกแล้ว ตาย สุดจัด โอเค ตัวซิลิก้านี่ก็ เป็นอีกตัวที่ยิงแรงมากๆนะครับแล้วก็ยิงหมู่ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันนะ ถ้าเรามี skill เนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลย แต่เกมนี้คือมันมีตัวที่แบบสามารถล้วงเราได้ไง อาจจะยากนะถ้าเจอคนแบบตึงๆเนี่ย ชิบชิบชิบ ประมาณนี้ มาลองดูกันว่าเปิดคาบ้านศัตรูนี่มันจะเป็นยังไง อะไรครับยิงยิงยิง ตาย เฮ้ยแต่ว่าผมเกือบตายนะเนี่ยดีมี flicker ที่จริงเราเปิดนอกบ้านก็ได้นะ อาจจะยิงไกลกว่าก็ได้ โอเคประมาณนี้ นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซริก้าบวกไอเทมใหม่ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ก็รอการกลับมาของไอเทมที่โหดที่สุด โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ